เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะ เครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
เราไปต่อที่ช่วงที่สองนะครับเกมที่ทุกคนรอคอยแต่วันนี้ก่อนเข้าสู่เกมเนี่ยช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับหัวใจอันอ่อนแอของแอดมินตูนนิดหนึ่งครับทีมอันดับเจ็ดนะครับ แอล เอ Lakers เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับสอง Phoenix Suns ครับ
เกมวันนี้ค่ะถือว่าเป็นเกมหลังชนฝาค่ะ เกมที่ยืนหน้าปากเหวเลยนะคะของ แอล เอ Lakers ถ้าแพ้เนี่ยหมายความว่าเก็บกระเป๋ากลับบ้านทันที หลังจากที่ตามข่าวกันมานานค่ะแอนโทนีเดวิสก็ตัดสินใจลงทำการแข่งขันทั้งที่มีอาการบาดเจ็บร่วมกับ เค ซี พี นะคะที่วันนี้ก็ลงทำการแข่งขันเช่นกัน แอล เอ Lakers ค่ะมีการปรับเอาตัวมาร์กกาซอลขึ้นมาเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรก แต่เปิดเกมมาไม่นานเองค่ะแอนโทนีเดวิสเนี่ยก็ต้องออกไปจากการแข่งขันเนื่องจากอาการบาดเจ็บของเขา
ครับ
แล้วคนอื่นในทีม แอล เอ Lakers เนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากเลยค่ะ เจอความร้อนแรงของ Phoenix Suns โดย devin booker กด สาม คะแนนรวด หก ลูกไม่พลาดเลย ใน quarter แรกเนี่ยกดไปถึง ยี่สิบสอง แต้มมากกว่าทีม แอล เอ Lakers ทั้งทีมอีกนะคะ พอเข้าสู่ quarter ที่ สอง เกมของ แอล เอ Lakers ก็ยังคงเน่าอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เหมือนร่างของโคบี้ไบรอันเนี่ยมาสิงร่างของ devin บุ๊กเกอร์เลยค่ะ
ครับ
การเล่นของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆ โดยเฉพาะการยิงอะเวลาที่เขายิงเนี่ยค่ะเราสังเกตเห็นแววตาของเขา
อืม
ล็อกไปที่ลูกบาสแล้วก็ที่ห่วงค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆโกยแต้มเป็นว่าเล่นค่ะ จบครึ่งแรกเนี่ย devin booker คนเดียวกดไปถึง สามสิบเอ็ด แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะนอกจากทางทีมจะประกาศว่าแอนโทนีเดวิสไม่สามารถลงทำการแข่งขันต่อไปได้ พวกเขายังต้องมาเสียอเล็กซ์คารูโซจากอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าซ้ายอีกนะคะ
อืม
แต่เกมของ แอล เอ Lakers เนี่ยก็ดีขึ้นค่ะ ทางเกมรุกแล้วก็เกมรับเนี่ยดูไหลลื่นมากขึ้น lebron James ค่ะเร่งเครื่องพยายามค่ะแบกทีมนะคะ จากที่ตามกว่า ยี่สิบเก้า แต้มเนี่ยก็ไล่มาเหลือ สิบสาม แต้ม พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายอะถือว่าเป็น quarter หัวเลี้ยวหัวต่อ แล้วก็เป็น quarter ที่สำคัญมากเกมรับของ แอล เอ Lakers ก็ยังคงพอโอเคอยู่นะคะ เกาะแต้มไปได้ แต่ที่เราเห็นชัดเจนในวันนี้ว่าผู้เล่นคนอื่นในทีม แอล เอ Lakers จะไม่สามารถก้าวขึ้นมาช่วย lebron James ได้เลยโดยเฉพาะวงนอก ในช่วง quarter ที่ สี่ ค่ะ ช่วงท้ายๆนะคะ lebron James จะมีอาการเหนื่อยอย่างเห็นได้ชัดไม่ไหวนะคะ ต้องขอออกไปพักค่ะ แต่พอกลับเข้ามาเนี่ยก็ไม่ไหวค่ะ ไม่สามารถต้านทาน Phoenix Suns ได้ที่วันนี้เนี่ยไม่มีแผ่วเอาชนะไปได้แบบม้วนเดียวจบค่ะ
อ่ะเอานี้ไปซับ
ไม่ค่ะ
อันนี้ล่ะ
โอ้ดีค่ะ และผลงานของผู้เล่นในทีมวันนี้ แอล เอ Lakers ได้ lebron James ยี่สิบเก้า แต้ม เก้า rebound เจ็ด assist ทำยังไงก็ไม่ไหวอ่ะ เดนิส รูเดอร์ ยี่สิบ แต้ม สาม rebound สาม assist เค ซี พี สิบเก้า แต้ม สาม rebound ถือว่าพยายามให้ทีมแบบสุดๆแล้ว Phoenix Suns ได้ devin booker สี่สิบเจ็ด แต้ม สิบเอ็ด rebound ยิง สาม คะแนนไป แปด ลูกอ่ะ แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ คลาวเดอร์ สิบแปด แต้ม แปด rebound เกมนี้ สาม คะแนนล้วนๆ จบเกม Phoenix Suns เอาชนะ แอล เอ Lakers หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่งร้อย ปิดซีรีส์ สี่ ต่อ สอง เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แอดมินเอทายผิดในรอบแรกค่ะ ตอนนี้เป็น เจ็ด ต่อ สี่
สำหรับ แอล เอ Lakers ครับในเกมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเสียดายแทนแฟนๆ แอล เอ Lakers ทั้งโลกนะครับที่ฤดูกาลของพวกเขาต้องสิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ หลายต่อหลายคนเนี่ยพูดเข้ามานะครับว่าถ้าสมมติว่าแอนโทนีเดวิสเนี่ยไม่บาดเจ็บ
ค่ะ
ทีมของพวกเขาคงไม่แพ้แบบนี้ การพูดแบบนี้เนี่ยเข้าใจได้นะครับแต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่
อือฮึ
การบาดเจ็บเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับกีฬาอาชีพแบบนี้ ย้อนกลับไปนัดชิงปี สองพันสิบเก้า นะครับ Raptors เนี่ยหลายต่อหลายคนพูดเลยครับว่าถ้าสมมุติว่าเควินดูแรนต์ไม่บาดเจ็บเคลย์ทอมสันไม่บาดเจ็บเนี่ยไม่มีทางเอาชนะ Golden State Warrior ได้ แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยคือคำว่า what if ครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย Raptors ก็คือแชมป์เช่นเดียวกันครับวันนี้ Phoenix Suns ก็คือผู้ชนะและก็สามารถเข้าสู่รอบ สอง ต่อไปได้แอนโทนีเดวิสในเกมวันนี้เนี่ยเขาแสดงให้เห็นถึงสปิริตนะครับว่าวันนี้เนี่ยแม้ว่าเขาจะบาดเจ็บแค่ไหนก็ตามแต่เขาพยายามที่จะลงทำการแข่งขัน
ค่ะ
ในวันที่ lebron James เนี่ยต้องการเขามากที่สุดเนี่ยเขาก็ไม่ไปไหนครับเขาก็พร้อมลุยอยู่เคียงข้างครับเพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆพอเล่นไปได้แป๊บเดียวเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็สังเกตเห็นครับว่าแอนโทนีเดวิสเนี่ยเริ่มมีการกระเพกเขยกแล้วมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีการจับตรงขา
จน ใช่ครับไม่ไหวคือพอเล่นไปเนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูนะครับร่างกายของแอนโทนีเดวิสเนี่ยตัวก็ สอง เมตรกว่าต่อสู้กับนักกีฬาร่วมอาชีพเนี่ยโอ้โหแต่ละคนเนี่ยนักบาส
อือฮึ
เอ็น บี เอ นี่คือล่ำบึกกล้ามเนื้อนี่เป็นมัดๆกระแทกแต่ละครั้งเนี่ยหรือว่าจะวิ่งป้องกันแต่ละครั้งเนี่ยมันลงน้ำหนักมากๆครับและการบาดเจ็บบริเวณโคนขาหนีบเนี่ยมันเป็นกำลังส่งหลักเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่งไปถึงหัวเข่าข้อเท้าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะออกมาจากกล้ามเนื้อตรงเหล่าตรงนี้เนี่ยดังนั้นแอนโทนีเดวิสไม่ไหวครับซึ่งทุกคนก็เห็นกันดีเขาลงไปนั่งอยู่ข้างสนามเนี่ยก็แสดงความเซ็งนะครับอยากจะลงมาช่วยทีมลงมาช่วย
ค่ะ อืม
lebron James ลงมาช่วยให้แฟนบาส แอล เอ Lakers ทุกคนสมหวังแต่ก็ไม่ไหวครับหันมามองในฝั่งของ lebron James ครับในเกมวันนี้เนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนครับต่างก็หงุดหงิดทำไม lebron James ไม่ลุยเข้าไปวะทำไมวันนี้ไม่ยอมลุยเข้าไปส่งอยู่นั่นแหละลุยเข้าไปแล้วก็ส่งดีดออกมาอยู่นั่นแหละทุกคนในทีม
โอ้
แอล เอ Lakers วงนอกเนี่ยยิงไม่ได้เรื่องสักคนเลยทุกคนก็ทราบกันดีแต่พอเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะเข้าใจครับน่าจะเป็นเพราะว่า lebron James เขารู้ว่ากำลังร่างกายของเขาเนี่ยสภาพร่างกายของเขาทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ไหวถ้าเกิดเขาเร่งตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยช่วงครึ่งหลังสงสัยจะหมดสภาพเลยพอเข้าสู่
อือฮึ
quarter สามทุกคนสังเกตเห็นว่า lebron James เนี่ยค่อยๆเดินเครื่องมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปทำแต้มเองพยายามจะยิงพยายามจะทำแต้มเองมากขึ้นเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้แต่เราก็ได้เห็นสภาพร่างกายแล้วก็การเล่นของ
อะฮะ ค่ะ อือฮึ
lebron James ในเกมวันนี้นะครับเราเห็นการผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นการลุยเข้าไปวางที่หลุดแบบไม่น่าเชื่อว่าจะยิงไม่ไม่น่าเชื่อว่าจะวางพลาดแต่เขาก็พลาดไปหลายต่อหลายครั้งครับเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ของ lebron James นานมากๆครับการเล่นของเขาในวันนี้เนี่ยครับนอกจากการผิดพลาดแล้วเนี่ยเรายังเห็นการถกเถียงกับกรรมการทำไมถึงไม่ให้ฟาวล์ผมลูกนี้ผมน่าจะได้ฟาวล์นู่นนั่นนี่นี่คือสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยไม่คิดว่าจะเห็นจาก
อืม ค่ะ
lebron James นะครับเราเห็นการเดินที่แบบเซ็งๆท้อๆยามที่ทีมเบรก เมื่อไหร่เนี่ยใช่ครับ
Body language วันนี้แย่มากเลยค่ะทีม
คอตกคือเซ็งผิดหวังกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ไม่สามารถก้าวขึ้นมาเสริมทีมให้กับเขาได้เนี่ยนะครับหันไปมองคนอื่นๆครับอย่างเกมในวันนี้เนี่ย
อืม
เค ซี พี Kentavious Caldwell-Pope เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเขาพยายามเต็มที่แล้วนะครับการบาดเจ็บของเขาในที่หัวเข่าเนี่ยเขาก็ยังฝืนทำการแข่งขัน
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นฤดูกาลปกติ
อือฮึ
แน่นอนว่าในเกมวันนี้เราคงไม่เห็น เค ซี พี แน่นอน แต่วันนี้เขาก็ลงทำการแข่งขัน แล้วก็ยืนยาวเลยพยายามต่อสู้ลุยเล่นเกมรับยิง สาม คะแนนลุยเข้าไปเอาฟาวเก็บแต้มคือพยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ครับ
อะฮะ
เช่นเดียวกับเดนิสชรูเดอร์ครับแม้ว่าในเกมวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย
อือฮึ
แต่เขาก็พยายามอย่างเต็มที่พยายามทำแต้มโอเค มีความผิดพลาด แต่ก็ยังคงอยู่กับเกมครับไม่ยอมหลุดไปไม่ยอมหายไปจากเกม
ค่ะ
เช่นเดียวกับเวสลีย์แมทธิวแล้วก็แทเรนฮอตตันทักเกอร์นะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยก็ยังคงพยายามครับยังคงโอเคนะก็คือสู้ตายเท่าที่จะทำได้และความสามารถศักยภาพต่างๆเนี่ยมีแค่ไหนก็ใส่ให้เต็มที่
อือฮึ อืม ค่ะ
แต่คนที่น่าผิดหวังที่สุดคือใครรู้ไหมครับ
โอ้โฮไม่ต้องพูดก็รู้ชื่อเลยค่ะพี่เน่แล้วก็เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ก็คิดเหมือนกัน
นะครับนั่นคือนั่นคือ kyle คูสมาครับ คือการเล่นของเขาในวันนี้เนี่ยหายไปจากเกมอีกแล้วนะครับคือดูแล้วเนี่ยยังคงเป็นคนที่แบบไม่รู้บทบาทหน้าที่ของตัวเองที่แท้จริง
เออ
ว่าจะเล่นยังไงจะช่วย rebound จะยิง สาม คะแนนจะส่ง วันนี้เราเราเห็นหลายต่อหลายครั้งจังหวะที่
ค่ะ
lebron เจมส์เนี่ยเข้าไปเบียดวงในนะครับกับเจคราวเดอร์ซึ่งมันไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆนะครับปะทะกับเจคราวเดอร์นี่ก็ถือว่าเหนื่อยมากๆแล้วกว่าจะพยายามเปิดพื้นที่ขอบอลเนี่ยแต่สุดท้ายแล้ว
อะฮะ
kyle kuzma ก็ไม่กล้าส่ง kyle kuzma ก็พยายามเล่นเองยิงเองแต่ก็พลาดไปหมดเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
คือเวลาที่บอลอยู่ในมือของ Kyle Kuzma ค่ะตูนรู้สึกถึงความไม่มั่นใจของเขาอะตูนรู้สึกว่าแบบไม่รู้จะไปทางซ้ายจะขวาจะเล่นเองหรือจะทำอย่างไรดีซึ่งมันแปลกมากอะค่ะ
เออจริงเห็นด้วย ใช่ คือพูดง่ายๆเนี่ยครับไม่ว่าทุกคนจะพยายามทำอย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาทดแทนขุนพลข้างกายอย่างแอนโทนีเดวิสที่ขาดไปในเกมวันนี้ไม่ได้เลยครับให้กับ
อืม
lebron เจมส์ไม่ได้เลย พอพูดถึง lebron เจมส์ครับในเกมวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟ สิบห้า ฤดูกาลของเขานะครับที่ไม่สามารถผ่านเพลย์ออฟรอบแรกแบบนี้ไปได้นี่คือครั้งแรกในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง เลยทำให้ตอนนี้นะครับมีผู้เล่นเพียง สอง คนเท่านั้นครับนั่นคือเดริกฟิชเชอร์ครับแล้วก็โรเบิร์ตฮอรีสองคนนี้เนี่ยก็คืออดีตผู้เล่นของ
ค่ะ
แอล เอ Lakers เช่นเดียวกันเขาทั้งสองคนเนี่ยมีสถิตินะครับ สิบหกศูนย์ เลยคือในรอบเพลย์ออฟรอบแรกเนี่ยไม่เคยแพ้ใครเลย คือ สอง คนนี้คือสมบูรณ์แบบที่สุด ตอนแรกเรายังลุ้นนะครับว่า lebron เจมส์เนี่ยจะสามารถทำลายสถิติของ สอง คนนี้ได้ แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วครับการตกรอบวันนี้นะครับของ แอล เอ Lakers เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ สาม นะครับจาก สี่ ทีมที่เข้าสู่นัดชิงสายใน Playoff Bubble ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้เราเห็น Miami Heat เนี่ยตกรอบไปแล้ว Boston Celtics ก็ตกรอบไปแล้ว
อือฮึ
ล่าสุดก็คือ แอล เอ Lakers เนี่ยนะครับเลยทำให้ใน เอ็น บี เอ Finals ปีนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นปีแรกเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบ ที่พวกเราเนี่ยจะไม่ได้เห็น lebron เจมส์แล้วก็สเตฟเฟนเคอรีใน เอ็น บี เอ Finals อีกแล้วครับเป็นครั้งแรกนะเป็นรอบทศวรรษเลยนะครับ
เสียใจ
เพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบมาเนี่ยอย่างน้อยต้องมีทั้งอย่างน้อยเนี่ยต้องมี
เออ
lebron เจมส์หรือสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยเข้าสู่นัดชิง
ค่ะ
เอ็น บี เอ Finals ครั้งนี้ยังไงก็ไม่มีแล้วครับ มองย้อนกลับไปตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลยเนี่ยนะครับถือว่าฤดูกาลนี้ของ แอล เอ Lakers เนี่ยลำบากมาตั้งแต่เปิดเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ตะลุยเข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals ในรอบใน bubble ที่ผ่านมา เวลาพักเนี่ยก็สั้นกว่าทุกทีมเลย รวมไปถึง Miami Heat ด้วยเนี่ยเท่าๆกัน และพอฤดูกาลเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอเคเหมือนสภาพร่างกายทีมของพวกเขาเนี่ยดูดีลงตัวมาก
อือฮึ
พอเล่นไปเล่นมาครับแอนโทนีเดวิสมีอาการเจ็บ พักยาวเลย พอหายกลับมาปุ๊บกำลังจะเข้าที่ lebron James มาเจ็บอีกทั้งสองคนเนี่ยสลับกันไปเจ็บกันไปเนี่ยนะครับ
อือฮึ
กว่าจะกลับมาเข้าที่ได้เนี่ยก็มาเป็นช่วงท้ายฤดูกาลพอกลับมาปุ๊บมันก็สืบต่อมาจนถึงเพลย์ออฟแอนโทนีเดวิสมีอาการบาดเจ็บอีก นี่คือความกระท่อนกระแท่นของ แอล เอ Lakers ในฤดูกาลนี้ครับ พอเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้งานในช่วงปิดฤดูกาลนี้ของพวกฝ่ายบริหารเนี่ยหนักหน่วงมากๆนะครับ
ค่ะ
โอเค พวกเขามี lebron James มีแอนโทนีเดวิสเนี่ยยืนเป็นแกนหลัก
อือฮึ
สอง คนแน่นอนและอยู่ไปยาวๆเลย แต่คนอื่นๆแล้วครับอย่างเดนิสทรูเดอร์เนี่ยพวกเขาจะตัดสินใจยังไง
อืม
ทาเรนฮอตตันทักเกอร์เนี่ยพวกเขาจะเก็บยังไง เก็บให้ราคาเท่าไหร่หรือจะเป็นอเล็กซ์คารูโซจะมีการเทรด kyle kuzma ไปไหมผลงานแบบนี้เนี่ยทีมไหนจะสนใจจะเอาอะไรพ่วงเข้าไป
นั่นน่ะสิคะ
ต้องมาติดตามชมกันเยอะครับ รวมไปถึงอังเดรดรามอนด้วย ทีมเนี่ยจะเอาเก็บเขาไว้หรือเปล่า เราต้องมาติดตามชมกันงานของพวกเขายังเยอะมากๆ นี่คือในส่วนของผู้เล่นเก่าๆนะครับ
อะฮะ
ยังต้องมองหาผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาเสริมทีมอีก ก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีการปรับทัพเสริมทีมไม่ว่าจะเป็นการเอามอนเทรสแฮโรมาร์กาซอลเข้ามา
ค่ะ
พวกเราสองคนยังคิดว่ามาร์กาซอลแล้วก็มอนเทรสแฮโรเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญมากๆที่ทำให้ทีมของพวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จ
นั่นน่ะสิคะ
แต่ไปๆมาๆมันก็ไม่ใช่ครับ นี่คือสิ่งที่ทางผู้บริหารเนี่ยเขาตัดสินใจนะครับไม่เอาทั้งรอนโดปล่อยทั้งดไวท์ฮาวเวิร์ดจาเวลแม็กกี้ออกไป
อืม
เพราะเขาคิดว่าการที่เขาเสริมทีมชุดนี้เข้ามาเนี่ยมันน่าจะดีพอกันหรือดีกว่าด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่ทางฝ่ายบริหารเขาคิด ดังนั้นครับในช่วงปิดฤดูกาลนี้คือการแก้ไขครับพวกเขาต้องแก้ไขแล้วก็กลับมาผงาดให้ได้อีกครั้งหนึ่งต่อสู้กับความคาดหวังทีมของพวกเขาชื่อว่า
อือฮึ
แอล เอ Lakers ดังนั้นความคาดหวังเนี่ยมันคือสุดๆมากๆแล้วครับเพราะว่าทีมของพวกเขาคือทีมที่มีแชมป์ถึง สิบเจ็ด ครั้ง
ค่ะ
จะต้องทำทุกวิถีทางครับจะต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับแอนโทนีเดวิสจะต้องให้ lebron James เนี่ยร่างกายของเขาเนี่ยกลับฟื้นขึ้นมาสภาพที่เต็มใกล้เคียงกับคำว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มากที่สุดครับสองทุกอย่างงานทั้งหมดทั้งปวงนี้คืองานที่หนักหน่วงมากๆนะครับของ แอล เอ Lakers
ฟังดูก็เริ่มเครียดแล้วค่ะ
ใช่ครับ ถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราสองคนจะมารายงานนะครับ
ค่ะ
หลังจากจบฤดูกาลเนี่ยงานของแต่ละทีมเนี่ยเพียบเลยในการเสริมทัพปรับทีม แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆ แอล เอ Lakers ทั้งโลกเลยนะครับ รวมถึงคนสวยๆ ข้างๆนี้ด้วยครับไม่ต้องเสียใจ
เสียใจมาก
เผื่อพรุ่งนี้ต้องมาปลอบใจแทนด้วย <laughs> เรายังไม่รู้นะครับ พรุ่งนี้เนี่ย
<laughs> เราจะกอดคอกันตกไม่ได้นะคะแอล
ยังมีอีกหนึ่งทีมครับมี
เอเนี่ย
แอล เอ อีกหนึ่งทีม เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันหันไปมองทางฝั่งของ
<laughs> ค่ะ
Phoenix Suns กันบ้างครับ ในเกมวันนี้เนี่ยต้องขอแสดงความยินดีกับพวกเขาทุกคนเลยนะครับ
ค่ะ
การต่อสู้ของผู้เล่นทุกคนในทีม Phoenix Suns วันนี้ทำได้ดีมากๆ ทุกคนโฟกัสมุ่งมั่นอยู่ในเกมจริงๆโดยเฉพาะ
ยอมรับเลยค่ะใช่ค่ะ
devin booker ครับ
โอ้โฮ
ในเกมวันนี้ devin booker เนี่ยยิง สาม คะแนนเป็นชุดเลยนะครับ กดไปถึง หก ลูกใน quarter แรกกดไป ยี่สิบสอง แต้ม เหมือนไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เป๊ะเลย เราเพิ่งพูดไปนะครับว่าการทำแต้ม
อะฮะ
ยี่สิบสอง แต้มกับการยิง สาม คะแนน หก ลูกเนี่ยในรอบ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยมากที่สุดแล้วไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์นี่คือสุดยอด แต่ปรากฏว่าในวันเดียวกันครับ โอ้โห devin booker ก็ทำเหมือนกัน เขาก็สามารถทำแต้มใน quarter แรกได้ถึง
ค่ะ
ยี่สิบสอง แต้มกด สาม คะแนนไปถึง หก ลูก แต่ว่า devin booker เนี่ยยังมีความต่อเนื่องทั้งเกมไม่ใช่หายไปนะครับในช่วงครึ่งหลังเหมือนไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ devin booker เนี่ยอย่างที่แอดมินตูนพูดเป๊ะเลย เหมือนร่างของโคบี้ไบรอันมาสิงเลยครับ โอ้โห นี่มันสนาม Staples Center ของโคบี้นะ แต่ว่าเขาไปอยู่ในชุด Phoenix Suns ได้ยังไงก็ไม่รู้
ใช่
ยิง สาม คะแนนเนี่ยยิงลงยิงลงยิงจนแบบเฮ้ย
คือยิงจนเราสองคนมองหน้ากันแบบเฮ้ยใช่เหรอ
โอ้โห เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ devin booker เหรอเนี่ยทำไมร้อนแรงอะไรขนาดนี้
โอ้โฮ
และยังมีการลุยเข้าไปเอาฟาวล์มีการยิงระยะกลาง
ค่ะ
เรียกว่าเอาไม่อยู่เลยครับ ผู้เล่นของ แอล เอ Lakers พยายามทุกอย่างแล้วนะครับ แต่วันนี้ devin booker เนี่ย
อืม
เลเซอร์จริงๆโหแม่นมากๆครับและด้วยผลงานอันร้อนแรงในวันนี้เนี่ยเขากดไปถึง สี่สิบเจ็ดแต้มกับการยิง
ค่ะ
สาม คะแนนไปถึง แปด ลูก ทั้ง สอง อย่างนี้เนี่ยคือมากที่สุดในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัวเขาแล้วนะครับครั้งนี้คือครั้งแรกการเล่นเพลย์ออฟครั้งแรกแต่สามารถทำได้แบบนี้เนี่ยนี่คือของจริงชัดๆเลยครับ devin booker พยายามแสดงศักยภาพให้เห็นนะครับว่าเขาไม่ใช่แค่สตาร์แล้วตอนนี้เขากำลังจะขยับสถานะตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์ของลีกในอนาคตอันใกล้นี้แล้วครับเวลาเข้าเพลย์ออฟเนี่ยอย่างที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดผู้เล่นคนไหนก็ตามครับในฤดูกาลปกติเนี่ยยังคงรักษามาตรฐานระดับสูงของตัวเองนะครับแล้วยังยกระดับตัวเองเนี่ยเล่นโดดเด่นขนาดนี้ได้เนี่ยนี่คือของจริงชัดเจนมากๆครับในเกมวันนี้เนี่ยนะทำให้
อะฮะ อืม ค่ะ
devin booker เนี่ยกลายเป็นคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของ Phoenix Suns ที่มีเกมระดับอย่างน้อยนะครับสี่สิบ
ค่ะ
แต้มกับ สิบ rebound ด้วยการยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย ห้า ลูก ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม Phoenix Suns สามารถทะลุเข้าไปสู่ เอ็น บี เอ Finals ได้เจอกับ Chicago Bulls ในยุคนั้นเนี่ยมี สาม แต้มแม่นๆชื่อว่าแดนมาบีตอนนั้นเนี่ยว่าแม่นมากๆเลยนะครับยิงอย่างไรก็ลงยิงแต่ก็ยังไม่เท่ากับ
อืม
devin บุ๊กเกอร์ในเกมวันนี้ครับนี่คือความยอดเยี่ยมความร้อนแรงของ
ค่ะ
devin booker เรียกว่ามาถูกที่ถูกเวลาถูกเกมมากๆเกมวันนี้เนี่ยเป็นเกมตัดสินเลยนะครับทีมของพวกเขาเนี่ยถ้าเกิด สามสาม เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นก็ยังไม่รู้วันนี้รีบปิดบัญชีเลยแม้ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านของ แอล เอ Lakers ก็ตามนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า
ค่ะ
Phoenix Suns เนี่ยเขาเตรียมงานมาดีขนาดไหน หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของ lebron James แล้วก็ devin booker เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่ในช่วงทางเดินของห้องพักนักกีฬาเนี่ยแหละ lebron James เขาเซ็นเสื้อให้เลยนะครับเซ็นเสื้อแสดงความยินดียกย่องผลงานของ
อืม
devin booker ทั้งสองคนนี้ก็กอดกันชื่นชมกันยกย่องซึ่งกันและกันเพราะว่าผลงานของ devin booker ในวันนี้เนี่ยโอ้โหสุดๆจริงๆครับแม้แต่
ยอดเยี่ยมมาก
lebron James ยังยอมรับเลยมีการมอบเสื้อกันให้แบบนี้เนี่ยโหถือว่าเป็นเป็นเกียรติมากๆนะครับสำหรับ devin booker ในเกมวันนี้หันไปมองคนอื่นๆกันบ้างครับคนอื่นๆของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยเจคราวเดอร์เนี่ยโดดเด่นมากๆยอมรับเลยเกมรับเกมรับเนี่ยปะทะกับ
ค่ะ โอ้โฮ
lebron เจมส์ทั้งเกมช่วยป่วนช่วยชนช่วยมีเรื่องกับทีมเนี่ยไม่ยอมกลัวเลยครับ
เออ ค่ะ
แอล เอ Lakers มาหนักเขาก็หนักกลับเรียกว่ามีการถกเถียงมีปากเสียงสุดท้ายเนี่ยโดนฟาวล์เทคนิคครั้งสุดท้ายแล้วก็โดนไล่ออกเขาก็วิ่งกรูเข้าไปไม่ได้สนใจอะไรในเกมวันนี้เนี่ยกด
อืม
สาม คะแนนไปถึง หก ลูกนะครับอย่างที่เคยบอกนะครับเจคราวเดอร์เนี่ยมักจะเป็นแบบนี้จริงๆสมัยที่เขาอยู่กับไมอามี่ฮีทก็เป็นแบบนี้ในยามที่ทีมเจอกับทีมแบบอย่างมิลวอกกี้บัคส์เนี่ยเขานำอยู่ทีมพวกเขาเนี่ยดูดีมากๆเลยเจคราวเดอร์เนี่ยยิง สาม คะแนนเป็นว่าเล่นเลยเหมือนเกมวันนี้เลยครับการเล่นเกมรับก็ดีนี่คือสิ่งที่ทาง Phoenix Suns ต้องการได้จากเจคราวเดอร์แล้วเจคราวเดอร์เนี่ยก็ทำได้นะครับตั้งแต่เกมก่อนหน้านี้เขาก็ทำได้ดีมากๆนี่คือสิ่งที่เจคราวเดอร์เนี่ยนำมาให้กับทีม
อือฮึ
Phoenix Suns ในฤดูกาลนี้อย่างเห็นได้ชัดเลยครับและด้วยความโดดเด่นในการเล่นวันนี้ของ devin booker รวมไปถึงเจคราวเดอร์ด้วยมันก็เลยทำให้งานของ chris paul เนี่ยเบาลงไปเยอะเลยครับเขาแค่ประคองเกมนะครับยิงจังหวะระยะกลางยิงระยะใกล้ๆเนี่ยเขาทำได้ดีมากๆมีประสิทธิภาพมากๆการบาดเจ็บของ
ค่ะ
chris paul ก็ดูดีขึ้นวันนี้ไม่มีอาการอะไรให้เห็นคนอื่นในทีมก็สบายๆครับเดียงเดรเอตันวันนี้ไม่ได้ร้อนแรงอะไรมากมายเขาก็เล่นไปตามทรงตามเกมมิเคลบริดจิตก็มี
อืม
สาม คะแนนมาเป็นระยะระยะแคมรอนเพนก็ยังคงทำของเขาไปเรื่อยๆแคมจอห์นสันครับวันนี้ก็ทำได้ดียิง
อือฮึ
สาม คะแนนช่วยทีมได้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ทุกคนในทีมวันนี้เนี่ยโอเคมากๆเลยแม้กระทั่งโดนไล่บี้นะครับจากนำอยู่ ยี่สิบเก้า เนี่ยลดมาเหลือประมาณ สิบ ต้นๆเนี่ยถือว่าไม่ได้มีอาการตระหนกตกใจอะไรเลยเขาก็ยังคงเล่นตามเกมไปเรื่อยๆพอ lebron James ไปพักแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โห chris paul บัญชาเกม
โห
ลงไปนั่ง สิบ วิโดนไป ห้า แต้มแล้ว
นั่นน่ะสิคะ
แอลเอ Lakers ไม่ไหวจริงๆครับและชัยชนะในวันนี้ครับนอกจากปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกตั้งแต่ปี
อือฮึ
สองพันสิบ นะครับที่สามารถเข้าสู่เพลย์ออฟได้ยังเป็นครั้งแรกครับที่พวกเขาสามารถเอาชนะในซีรีส์ไปได้ด้วยแต่ชัยชนะในวันนี้เนี่ยเป็นแค่ก้าวแรกนะครับเขาชนะ แอล เอ Lakers ไม่ได้คว้าแชมป์นะครับเส้นทางเนี่ยจะกว่าจะไปถึง เอ็น บี เอ Finals เนี่ยอีกยาวไกลเลยเรายังคงต้องมาติดตามงานของโค้ชมอนตี้วิลเลียมยังไม่จบแค่นี้เขาต้องเตรียมงานแล้วครับเพราะว่ารอบหน้าเนี่ยเตรียมตัวเจอกับ
ค่ะ
Denver Nuggets ทีมอันดับสามครับเรามารอติดตามชมกันครับเดี๋ยวขอวิเคราะห์นิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งอีกครั้งว่าส่วนตัวจะคิดว่าใครจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงสายได้ห้ามพลาดครับ
สำหรับวันนี้ค่ะตูนขอยกพื้นที่ในคอมเมนต์ด้านล่างให้กับแฟน แอล เอ Lakers มาระบายความช้ำใจ ความเสียใจค่ะ ความอัดอั้นตันใจลงมาได้เลยที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ค่ะ และท้ายสุดนี้ขอกำลังใจให้จิตใจที่บอบช้ำนิดนึงค่ะ ขอไลค์นะคะ แล้วก็ขอ sub ด้วยค่ะ ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ
ครับ
จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปสูงๆจากพวกเราทั้งสองคน Play Off ยังคงดำเนินต่อไปอีกหลายทีมเลยค่ะนึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ